แม่ลูกสายบ้านใดสั่งมาโดนใจแท้อยากสิบอกอีแม่อีพ่อไปขอสิได้อยู่บ่ สั่งมาลอเอาหายคันใดเป็นแฟนสิทนุถนอมยุ่งก็บ่ให้ต้อง
อุทยานแห่งชาติภูเรือค่ะ วันนี้ หกโมงนิดนิดนึงของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ค่ะ อุณหภูมิ แปด องศา ดู วิวนะคะ นะคะ พวกเราก็กระจายตัวกันไปเพื่อที่จะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ กำลังจะขึ้นแล้ว นะคะ ก็มืดๆอยู่ ก็ไม่รู้เป็นใครกันบ้าง ดังนั้นอุณหภูมิ แปด องศาค่ะ ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เดินไปใกล้ๆเพื่อชมพระอาทิตย์กันนะคะ มาแล้วค่ะ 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 เข้าไปอีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิดีโออยู่ ยังอยู่บนภูเรือนะคะ แต่ตอนนี้ก็ เกือบจะเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แปดองศาค่ะ มีลม พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ พระอาทิตย์มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ พระอาทิตย์กำลัง กำลังค่อยๆขึ้นมานะคะ กำลังค่อยๆขึ้นมานะคะ มาแล้วค่ะ พระอาทิตย์ กำลังขึ้นมาแล้วค่ะ อ๋อสวยมากนะคะ มาแล้วนะคะ ที่เราขึ้นมาทางอำเภอด่านซ้ายจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดเลยค่ะ จังหวัดเลย นะคะ อันก็เป็น นางพญาเสือโคร่ง บนอุทยานภูหินล่องกล้า ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะคะ อันนี้ที่ใส่เสื้อกันฝนกันฝุ่นนี่คือกลุ่มของเรานะคะ นี่ค่ะ นะคะพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลค่ะ วันที่แดดสวยแล้วก็ดอกออกมาก็พอสมควรเขียวๆนี่คือกลุ่มของเรานะคะ คณิตพระนครสี่ปีรุ่นแรกอยู่นี่ ฮัลโหลเก็บบรรยากาศเพื่อนฝูงอยู่จ้า โอเค bye bye อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ บริเวณนี้คือโพลมโลค่ะ ไปดูดอกพญาเสือโคร่งตรงนู้นนะคะ เป็นเวิ้งเมื่อกี้เราถ่ายรูปตรงนู้นกันนะคะ ฝั่งนู้นเป็นพิษณุโลกนะคะ ขึ้นทางภูหินร่องกล้า อันนี้ยังไม่บานเต็มภูเขานะคะ แต่ว่าตรงโซนโน้นนะคะที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้บานเยอะอยู่ค่ะ โอเค
ตั้มคณิตพระนครเฮ้
ขากล้องไม่วิ่ง
โอ้เสียงข้างหลังผมชอบมากเลยนะ มันเหมือนกับจะหมดลมหายใจ